นายตามเรามาทำไมอ่ะ
เรามีเรื่องจะรบกวนนายหน่อย
ได้เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยตรงนู้นกันดีกว่า นายมีธุระอะไรกับเราอ่ะ
คือว่าเรายังไม่ได้กินอะไรมาเลยอะตั้งแต่เช้าแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
ตอนนี้เราไม่มีเงินเลย พรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้ว เพื่อนๆเขาก็กลับบ้านกันหมด เราเห็นนายเดินอยู่ เราก็เลยเดินตามมา คือเราอยากจะยืมเงินนายหน่อยน่ะ
คือว่าเราก็เห็นใจนายนะเว้ย แต่ว่าเงินตอนเนี้ย เรามีเงินไม่พอที่จะให้นายยืมหรอก เพราะว่าพรุ่งเนี้ยเราใช้เงินที่เหลืออยู่อ่ะค่ารถกลับบ้านเหมือนกัน งั้นตอนนี้ไปหอเราก่อนนะไปกินข้าวกันก่อน เดี๋ยวค่อยหาทางแก้ปัญหากัน นายกินเยอะๆเลยนะเว้ยไม่ต้องเกรงใจ ข้าวที่เราหุงเนี่ย เรามาจากบ้านอะพอเราปลูกกับมือเลย
ขอบใจนะสำหรับข้าวมื้อนี้
ไม่ไรหรอกนิดหน่อยเอง เราว่าเรามาแก้ปัญหานายดีกว่าว่าจะเอาไง อืมงั้นแก้ปัญหาทางเฉพาะหน้าก่อนไหมล่ะ ถ้านายไม่รังเกียจอะไปเที่ยวบ้านเราก่อนก็ได้ ไงบ้านเราพออยู่ได้ปะล่ะ
ก็สบายดีนะ พ่อแม่นายก็ใจดี เอาผลไม้มาให้เรากินตั้งหลายอย่าง ไปซื้อมาจากไหนหรอ ตลาดอยู่แถวนี้หรอ
อืมใช่ ตลาดบ้านเราอ่ะจะไปดูปะล่ะเดี๋ยวเราพาไป นี่ไงตลาดบ้านเราไม่ต้องซื้อเลยเก็บไปกินเมื่อไหร่ก็ได้ พ่อเราอ่ะทำตามเศรษฐกิจพอเพียงในหลวง พ่อเลยปลูกผลไม้ไว้รอบบ้านเลย เราอยู่บ้านอ่ะ ไม่ต้องใช้ตังค์เลย ตรงนู้นก็บอกป่าบ้านเรา
เราว่าครอบครัวนายดูมีความสุขดีนะ
ใช่ ถึงครอบครัวเราจะไม่ร่ำรวยนะ แต่เราก็พอใจกับสิ่งที่เรามีกันอยู่
พ่อแม่นายให้เงินมาพอใช้ไหม
ถามว่าพอไหม มันก็พอนะ ส่วนมากอ่ะ เราไปซื้อกับข้าวที่วิไลมากินที่หอ แล้วหุงข้าวกินเองอย่างเมื่อวานที่เราให้นายไปกิน
นายเคยใช้เงินหมดอย่างเราไหม
ไม่เคยนะ เรามีน้อยใช้น้อย แต่ถ้ามีเหลือ เราก็เก็บไว้เดือนหน้า เผื่อมีความจำเป็นต้องใช้เงินไง
อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
เป็นไรอะ เปล่าเราคิดถึงพฤติกรรมตัวเองเมื่อก่อนอะ คือชีวิตเรามีอยู่กับคำคำนี้
ต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง
มหัศจรรย์ไหม แค่เราลบคำว่าไม่ เราก็เหลือคำว่าพอ
แต่ยังไหว อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในวันพรุ่งนี้